นี่คือเหรียญพญาครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆผมสมปองแหวนเงินตาแหวนตีมือโบราณนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสเอาเหรียญ หนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเหรียญพญาครุฑมาทำแหวนให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูครับ ก็เป็นศิลปะแบบโบราณงานทำมือแท้ครับ เป็นศิลปะที่ถูกลืมเลยก็ว่าได้ครับ ที่จริงแล้วมันเป็นศิลปะที่มีมาตั้งแต่โบราณครับ เพราะว่าคนสมัยก่อนเขา เอาเหรียญมาตีเป็นแหวนให้ลูกให้หลานสวมใส่เพื่อเป็นสิริมงคลถือเคล็ดเงินเข้านิ้วเข้ามือเงินอยู่นิ้วอยู่มือ เงินไม่ขาดนิ้วไม่ขาดมือ ซึ่งเป็นความเชื่อมาตั้งแต่โบราณก็ถือว่าเป็นความเชื่อที่ดีครับ เป็นขวัญกำลังใจที่ดี ให้กับลูกหลาน เป็นศิลปะแบบโบราณที่แท้จริงครับตีขึ้นรูปโดยไม่ผ่านไฟเผาไหม้ตามแบบโบราณครับเพราะโบราณเขาถือว่า ตีแบบเงินเย็น ไม่เผาไฟ ซึ่งเป็นความเชื่ออีกอย่างหนึ่งก็ ถือว่าดีครับเป็นความเชื่อ เราเชื่อกันว่า สวมใส่แล้วจะร่มเย็นเป็นสุขอยู่ดีมีสุข วงนี้ผมทำไซส์ห้าสิบเก้าครับ กว่าจะได้แหวนมาแต่ละวงก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ต้องใช้ความพยายามอย่างสูงเลย ต้องใช้สมาธิต้องอดทนมากเลยครับ เพราะว่าแหวนแต่ละวง วางค้อนตีค้อนลงไปนี่ ก็ผมว่าน่าจะเป็นพันครั้งได้ครับแต่ละวง เดี๋ยวไปดูวิธีขั้นตอนการทำได้เลยครับสวยไม่สวยยังไงก็ติชมเข้ามาได้ครับคอมเมนต์เข้ามาได้ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจสงสัยอะไรก็สอบถามเข้ามาได้ทักทายเข้ามาได้นะครับ ที่ผมมีให้ดูหลายๆแบบหลายๆรุ่น ติดต่อได้ทางเบอร์ศูนย์ เก้า สาม หก สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้า เก้าเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยครับ ตอนนี้กำลังตีเคาะขยายไซส์อยู่ครับ เพราะว่าขยายได้ทีละมิลทีละครึ่งมิล ตอนตีขอบนี่ต้องวางน้ำหนักค้อนให้พอดีครับ น้ำหนักลงให้สม่ำเสมอแล้วก็ รอยค้อนนี่ต่อกันเลย เพราะว่าเราจะตีวางรอยค้อนห่างกันไม่ได้เลยครับ ถ้าวางรอยค้อนห่างกันนี่แหวนขอบแหวนก็จะเป็นหลุมเป็นหลุม ก็จะทำให้ขอบไม่สวยแล้วก็จะแต่งยากมากเลยครับ ก็มีเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนถามผมเข้ามาว่าทำแหวนมานานหรือยัง ตรงนี้ผมทำมาเข้าปีที่เจ็ดที่แปดแล้วครับ ก็อย่าลืมนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหน สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้ครับทางเบอร์ศูนย์ เก้า สาม หก สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้า เก้า วันนี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยครับ ก็ถ้าใครอยากจะช่วยอนุรักษ์ส่งเสริมก็ คนละไลค์คนละแชร์ครับขอบคุณมากๆครับ หน้าแหวนกว้างประมาณหกมิลครับ ทำตั้งได้ตั้งแต่ไซส์ห้าสิบจนถึงหกสิบห้าครับ ไซส์ใหญ่สุดคือไซส์หกสิบห้าครับ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคน เงินเข้านิ้วเข้ามือเงินอยู่นิ้วอยู่มือเงินไม่ขาดนิ้วไม่ขาดมือ ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดไปครับขอบคุณมากๆครับดูให้จบคลิปนะครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ